สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยในวันนี้ก็มีการย่อตัวลงเกือบ
ครับ
สามสิบ จุดเมื่อสักครู่แล้วนะคะ
ครับวันนี้เรียกว่ารูดฮะไม่ได้เรียกว่าวันนี้
ทางพี่มีมีช้อนอะไรไหมคะ
<laughs> วันนี้เรียกว่ารูดฮะไม่ได้เรียกว่าย่อ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็ดูวีคที่แล้วเนี่ยให้หุ้นไปสามตัว
ค่ะ ยังยังแข็งอยู่ไหม พี ทีจี
รอดตัวเดียวฮะรอดอยู่ตัวเดียวฮะ
อ่ารอดตัวเดียวรอดตัวเดียวก็โอเคแล้วพี่
<laughs> เหลือ พี ที จี นะที่รอดตัวเดียว
ค่ะ อ่าฮะ
นะฮะส่วนมิวคอนก็ย่อๆลงมานะครับ
อ่าไม่เป็นไรฮะ ตัวตัวนั้นมันย่อตัวเล็กใช่ไหมฮะ
นะฮะ ฮะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเรามีมีกำหนดแนวรับแนวต้านอะไรแนวหลุดไว้เราก็ก็พอจะแบกรับความเสี่ยงได้ระดับหนึ่งนะครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คัสลอต ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่อย่างที่บอกว่าไม่น่าไม่ว่าจะเป็นตลาดขาขึ้นขาลงเราก็ต้องมีจุดแล้วพอถึงช่วงที่ตลาดขาลงเนี่ยเราจะได้ไม่ไม่ต้องมาร้องว่าเสียดายไม่ได้ทำตามนั้นนะฮะ
อ่าเสียดายค่ะ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์มันสำคัญ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นบทเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าหุ้นลงเนี่ยเราเราก็ต้องย้อนกลับไปว่าอะไรที่เป็นบทเรียนนะครับ
อืม ค่ะ
อย่าไปเพลินกับตอนขาขึ้นอย่างเดียว
ค่ะ แล้วก็อย่ามัวไปฟังคนอื่นว่าถือหรืออะไรไปก่อนเนาะ
นะฮะ
มันก็มันกลยุทธ์ของนักลงทุนในการดูแลพอร์ต
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
สำคัญที่สุดแล้วกลยุทธ์นะคุณม่อนเลือกหุ้นก็ส่วนหนึ่งกลยุทธ์ก็ต้องสำคัญด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้วันนี้ยังแข็งใจให้หุ้นอีกตัวหนึ่ง
<laughs> อ่ะเชิญค่ะ
นะครับ วันนี้แข็งใจให้อีกตัวหนึ่งนะครับก็เหตุผลที่ให้หุ้นตัวนี้เพราะว่าผมว่าหนึ่งคือราคาหุ้นเขาลงมาเยอะก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ราคาหุ้นค่อนข้างจะ oversold
ค่ะ
อันที่สองผลประกอบการถือว่าดีครับในปีห้าเจ็ดและปีห้าแปดก้าวกระโดดนะครับ
ค่ะ
อันที่สามก็คือว่ามีโปรเจกต์อยู่ สองสาม โปรเจกต์ที่เขารออยู่นะฮะ
อืม
โปรเจกต์แรกบริษัทก็เป็นบริษัทค้าเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
นะครับเอ่ยชื่อก็รู้ละตัวนี้ก็หยุดให้มานานละตอนนี้ก็เริ่มราคาลงมาน่าซื้อ
ลองไหม ลองให้ม่อนทายไหม
เออผมรู้คุณว่าทายถูกอะ
ทายถูกด้วยเหรอ
ทายถูก น่าจะทายถูกมั้งฮะ
<laughs>
ถ้าลองทายดู
อะไรนะ ECF
อ่าใช่เลยครับ
อ่า หุ้นพี่เด็กแนวให้มาตลอด <laughs> เฟอร์นิเจอร์
นะฮะนะฮะคือไม่ไม่ได้ให้มาตลอดคือหยุดหยุดให้มาสองเดือนแล้ว
อ๋อ หยุดให้มาสองเดือนแล้วนะคะ
เราให้ จำได้ว่าเราให้ตัวนี้มาล่าสุดเมื่อปลายปีนะครับปลายปีนะฮะ
ปลายปีอ๋อ
แล้ว
มันเคยขึ้นไปสูงสุด
ถ้าจะไม่ผิด
เจ็ด บาทนะพี่ แล้วก็ตอนนี้ย่อลงมาห้า
อะไรประมาณนั้นนะฮะใช่
บาท
ครับคือย่อลงมาก็เป็นจังหวะของการของการจับเป็นรอบ
อ๋อรอบนะคะ
เหตุผลที่มาจับรอบนี้เพราะว่าผมรอสองคือคือเรื่องหนึ่งที่ที่รอผ่านมาแล้วคือว่าเขาได้ได้เฟอร์นิเจอร์ของดิสนีย์แลนด์ไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เริ่มส่งแล้วเจ้าของบอกว่าโอ้ยอดขายดีมากของดิสนีย์แลนด์นะครับขายส่งตามห้างนะครับอันที่สองคือเรื่องของธุรกิจไฟฟ้าบอกปีนี้เขาเขาคาดว่าปีนี้จ่ายไฟได้สิบเมก
อืม ค่ะ
เขามั่นใจว่าปีนี้จ่ายได้สิบเมกนะครับอันที่สามนี่น่าสนใจคุณม่อน
ค่ะ
คือเขายังไม่ได้พูดเรื่องนี้มากเลยผมถามว่ามีอะไรพิเศษบ้างไหมช่วงนี้เขาบอกว่าเขากำลังดิวดิวอะไรอย่างหนึ่งขึ้นมากำลังดิวกันอยู่เลยล่ะกำลังคุยกันอยู่เลยล่ะแล้วก็อันนี้มีโอกาสสำเร็จด้วยถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยรับรู้รายได้ทันที
ค่ะ
นะฮะ
พวกดิสนีย์แลนด์พวกอะไรนั้นจบไปยังพี่ อันเดียวกันไหม
นี่อ่าไม่ใช่เลยฮะที่ยังจบไปแล้วคือได้ไปแล้วเรียบร้อยขายส่งแล้วด้วยนะครับก็รายได้ดีแต่เขาพูดถึงธุรกิจอันนี้ที่เขายังเขายังไม่บอกว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเหมือนกลัวดิวหลุดจังเลยนะฮะเขาบอกยังไม่อยากบอกแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้ได้แล้วเนี่ยเป็นธุรกิจประเภทเดียวที่เขาทำ
อ๋อฮะฮะฮะ อืมอืม <laughs> ค่ะ
แล้วเกิดได้แล้วรับรู้รายได้ทันทีเลย
อ๋อฮะ
เป็นลักษณะของการเข้าไปซื้อเข้าไปอะไรสักอย่างเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ไม่ยอมบอกอะไรผมแต่ผมประเมินนะคุณม่อน
อ่าฮะ
ว่าตัวเขานี่สนิทกับใคร
อื มอืม
ก็ก็ต้องไปได้ต้องไปถือหุ้นเฟอร์นิเจอร์ที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือไม่ก็ไปเทคโอเวอร์ใครสักอย่าง
อืม
เพราะตอนนี้เขามีเงินสดเยอะ
อืม
ผมว่าดูว่าเขาสนิทกับใคร
สนิทกับใครบ้างคะ
Index Furniture ครับ
อ๋ออ๋อที่ที่อยู่นอกกระดานใช่ไหมฮะ
เป็นญาติเขาเลย เป็นญาติเขาเลยครับ
เป็นญาติเขาด้วยเหรอ
แล้วเราเคยยินแล้วเคยได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้ว่า Index เนี่ยเคยมีแผนจะเข้าตลาด
อืมอืม
ผมเดานะผมว่าอันนี้ไม่ได้มาจากปากเขาเลยผมเดาว่าเขาอาจจะไปถือหุ้น Index นะ
อืม
หรือไม่ก็ก็อาจจะ swap หุ้นกันทั้งคู่อ่ะ
ค่ะ
แล้วรับรู้รายได้เลย
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงผมว่า ECF เรื่องใหญ่เลยฮะเพราะว่าจะมี Index แล้ว
อืม
Index นี่ กำไรแต่ละปีนี่ไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าอันเนี้ยเป็นเป็นตัวนึงที่ผมกำลังลุ้นอยู่ว่า เอออันนี้น่าสนใจน่าจะเป็นข่าวอะไรไหมเราเล่นหรือเปล่าไม่รู้ อี ซี เอฟ แต่ว่าราคาลงมาเยอะด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองตามแบบที่พี่เด็กแนวพูดนะคุณผู้ชมเราไปชั่วเชียชั่วเชียกัน
นะฮะ เออ ลองจับประเด็นดูนะครับ อี ซีเอฟก็
ขุมหาลายแทง
ดูกราฟนิดหนึ่งก็เป็นกราฟเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ลงตามตลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะลง
แต่ก็ไม่ยอมหลุดห้าบาทสักทีนะฮะ
ห้าบาทเลย
ไม่ยอมหลุดเมื่อกี้หลุดแล้วกระชากขึ้นมา
เมื่อเช้าโอ้ยสี่บาทอะพี่สี่บาทเก้าแปด
อันนั้นสี่เก้าแปดก็เรียกว่าเขาเรียกว่ายังไม่หลุดฮะว่าถ้าหลุดคือปิดหลุดไปเลยนะค
อ๋อ อ๋อปิดหืลุดใช่ไหมคะ
อ ทางที่นี่ก็คือปิดหลุดไปเลยอันนี้คือหลุดถ้าเกิดว่าลงมาลงมาโลแล้วเด้งขึ้นไปถือว่าไม่หลุด
อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ตรงนี้ก็เป็นแนวรับแหละคือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าปิดหลุดสี่เก้าแปดเลิกไปเลย
ค่ะ อืมอืมอืมสี่เก้าแปดเลิกนะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
นะเลิกไปเลย เลิกไปเลยครับ เลิกไปให้มันไหลลงไปเลยถ้าเกิดมันหลุดสี่เก้าแปดลงมานิ่งแล้วค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มันรับอยู่ตรงห้าบาทตลอดผมว่าห้าบาทเป็นแนวรับแนวต้านห้าบาทห้าสิบ
ค่ะ อ๋อ อ่าอ่า
ลุ้นดูลุ้นดูนะครับให้มีแนวรับแนวต้านชัดเจนนะฮะ
ค่ะค่ะอืม
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับขอให้โชคดี
ค่ะค่ะได้พี่ไม่ อ่าค่ะได้ขอบคุณนะคะ
ครับวันนี้ฝากกับ อี ซี เอฟ ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า สำหรับหุ้น ECF นี่ก็เป็นหุ้นที่พี่เด็กแนวเขาก็ตามมาโดยตลอดนะคะก็คงรู้ story อะไรหลากหลาย แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดถึงก็อย่าลืมล่ะ ที่เขาบอกว่า stop loss ที่ สี่บาทเก้าสิบแปดนะคะ